พรหม บายศรีเทพ บายศรีธรรมจักร นี้นั้น บายศรีพญานาค บายศรีนาคเกี้ยว นี้นั้น และบายศรีมงคลแปด ยังถึงด้วย บายศรีหลัก บายศรีตอน ที่อยู่ในปะรำพิธี ในครั้งนี้ ขอให้เหล่าเจ้าท่านทั้งหลาย ที่ได้เสด็จลงมา นี้นั้นแล้ว จงมารับ บายศรีอันสวยสดงดงาม ที่ลูกนี้นี้นั้น ได้จัด น้อมทูลเชิญ น้อมทูลถวาย ให้แก่แม่ย่า ให้แก่ทวยเทพเทวา ให้แก่อารุกขเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ทรงเมตตา รับบายศรีพรหม บายศรีเทพ บายศรีหลัก บายศรีตอน บายศรีพญานาค เก้าเศียร บายศรี บายศรีขันธ์ห้า เป็นขันเปิด บายศรีขันธ์เก้า เป็นบายศรีเปิด บายศรีภูมิ 16 นี้นั้น ขอน้อมทูลถวาย ในปะรำพิธี ในราชวัตร ในราชบัลลังก์ ให้แก่ทวยเทพเทวา อารุกขเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ในปะรำพิธี ในคราครั้งนี้ ยังถึงด้วย ลูกนี้นั้น ได้มีผลหมากรากไม้ ทั้ง เก้าสีเก้าอย่าง มีนั้นผลไม้ทั้งเก้า มีขนมทั้งเก้า ที่อยู่ในราชบัลลังก์ ที่อยู่ในราชพิธี ในคราครั้งนี้ จะขอน้อมทูลถวาย แก่องค์เทพเทวา องค์พ่อพรหมา องค์พ่อมหาเทพ องค์คุรุเทพ และองค์คุรุเทวา ในคาละครั้งนี้ ยังถึงด้วยข้าพเจ้า ได้มีขนมลาดู ขนมผลไม้ทั้งหลาย ข้าวต้มสุกทั้งหลาย ที่อยู่ในราชบัลลังก์ ที่อยู่ในราชพิธี ในครั้งนี้ จะขอน้อมทูลถวาย แก่เหล่าเจ้าท่านทั้งหลาย ที่ได้ลงมา ได้ลงมา